สอบตกวิชาตัดใจเป็นเรื่องราวของความรักนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับการสอบ การที่เราจะรักใครสักคนมันง่ายนะ เจอปั๊บนี่ถ้าถูกชะตา สวยปั๊บ น่ารักปั๊บ
ปุ๊บปั๊บ featuring เลยเขาว่างั้น
โอ้รักกันได้เลย แต่ว่ารักไปแล้ววันหนึ่งถ้าเราโดนทิ้งอะครับ
<laughs> แล้วคุณจะรู้ว่า
เลิกยากนะ ตัดใจเนี่ยมันทำยากสอบตกมากเลยวิชาตัดใจเนี่ยทำไม่ได้
เหมือนกระโดดร่มอ่ะ จะตกถึงพื้นก็ไม่ถึงนะดิ่งดิ่งดิ่งมันหน่วงไว้นะ
<laughs> ใช่ใช่ ยังไงมันก็ลืมไม่ได้ประมาณนั้นครับผมครับ
ครับ เป็นเรื่องราวความรักเจ็บลึกเหมือนกันนะครับนึกเมื่อไหร่ก็เจ็บ
ใช่ใช่ ครับ
แต่บางครั้งก็มีความสุขเดียวคุณ
ครับผม
นะนี่คืองานเพลงครับสอบตกวิชาตัดใจนับเม็ดทรายครับทีนี้
น้ำไม่ทรายเป็นเพลงจังหวะมีเดียมนะครับเป็นเพลงจังหวะกลางเป็นเพลงที่อาจารย์ชนะเสวิกุลเป็นคนเขียนให้นะครับพูดถึงเรื่องราวความคิดถึง
ครับ
ถ้าถามผมว่าคิดถึงคุณมากขนาดไหนนะครับก็ให้คุณลองไปนับเม็ดทรายในท้องทะเลดูแล้วกันนะครับ ผมว่ามันนับกันโอ้โห ชาตินี้ก็ไม่หมดเนาะคิดถึงมากอ่ะประมาณคิดถึงมากเป็นการเปรียบเทียบ
ใครนับได้ ครับใครสามารถนับได้นะครับว่ามีกี่เม็ดนะครับโทรมาที่ 043523329 นะครับ
กำเดียวก็เหนื่อยนะ <laughs> ครับผม
<laughs> นั่นคือเขาเรียกว่าเรื่องราว
นับเม็ดทราย
นับเม็ดทรายนะกับงานเพลงนะครับไปติดตามดูแล้วกันนะครับว่างานเพลงนี้
ครับ
พูดถึงเล่าถึงเรื่องราวอะไรต่างๆในเนื้อหาคาสโนวีขี้เมาเมื่อสักครู่นี้เปิดให้ฟังไปแล้ว
ครับผม ใช่ครับผมครับ
นะครับเป็นเรื่องราวของสาวคนหนึ่งนะครับ
หยอกล้อกันนะครับไปเที่ยวในผับให้ความหวังเรามาเห็นเราเป็นกับแกล้ม
ครับครับ อืม
ให้เบอร์เรามาเราคิดว่าใช่แล้วคนนี้รักเราแน่
อืม
สุดท้ายเอ้าให้คนแล้ว
อืม
ให้เบอร์ทางร้าน
รู้สึกว่า จะเป็นเบอร์ขี้ตัวไปหน่อยนึงนะ
ใช่ นะครับประมาณนั้นประมาณนั้น
นะเป็นสำนวนของชาวอีสานก็จะเรียกเบอร์ขี้ตัวเบอร์ขี้ตัว
ครับ
ประมาณนี้นะครับก็ฝากไปถึงด้วยแล้วกันนะกับงานเพลงหนาวเพลงที่10
หนาวเป็นเพลงที่ผมเขียนเองเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงโฟล์คฟังสบายๆในเพลงนี้นะครับหนาวในที่นี้หมายถึงหนาวใจนะครับก็คือคนที่รอคอยเนี่ย
หนาวใจไรเจ้า
โอ้โหแต่ละวินาทีที่มันจะผ่านไปได้มันนานนะ
ครับครับ
นานมากก็เลยอยากจะให้คนรอทุกๆคนรีบกลับมานะเห็นใจคนที่รอคอยบ้าง
บ้างนะใครที่ชื่นชอบกล้วยสแตมจะเข้าใจนะครับว่า เพลงเขาจะเป็นยังไงแบบไหนอะไรอย่างนี้คนที่ชื่นชอบเนี่ยเท่านั้นที่จะรู้ว่า รูปแบบสไตล์การนำเสนอเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน
ครับคือ
ในแต่ละอัลบั้ม
ผมจะเอาเรื่องจริงมาเขียนนะครับมันก็เลยแบบน่าจะตรงกับหลายๆคนที่เคยเป็นอย่างนั้นนะครับ
โดนเลยแหละไม่ใช่ตรงเลยโดนเลยว่างั้นนะ
ครับผม
ฝากไปถึงทุกการรับฟังกันด้วยครับแล้วก็ฝากทุกท่านด้วยอย่าลืมนะติดตามช่วงนะครับช่วงบ่ายๆนะครับ
ครับผม
บ่ายประมาณบ่าย 3นะที่ ตลาดประตูน้ำเลย
ใช่ครับเดี๋ยวไปร้องเพลงพิเศษให้ได้ฟังกันถ่ายรูปกัน
เราจะ มีสัมภาษณ์แล้วก็จะมีการ
มินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ตเล็กๆให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็ใครที่ไปร่วมรับชมณ
ครับผม ครับผม
ตรงนั้นด้วยครับสุดท้ายครับฝากงานดาวน์โหลดแล้วก็ติดตามได้ที่ไหนครับ
ครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนเพลงชาวร้อยเอ็ดทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสกับผมมาตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกๆแล้วนะครับตั้งแต่ปี 47เลยนะครับ
ครับ เท้าความ
ใช่วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ให้โอกาสกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีอัลบั้มชุดที่2กับแกรมมี่โกลด์แล้วนะครับชื่อชุดว่าคำว่าจบลบทุกอย่างไม่ได้ครับตอนนี้วางแผงแล้วทั่วประเทศนะครับ CD VCD และก็ DVD ด้วยฝากด้วยแล้วกันนะครับและถ้าอยากดาวน์โหลดนะครับกดไปได้ที่ดอกจัน 123 7024 แล้วก็โทรออกนะครับ ดอกจัน 123 7024 แล้วก็โทรออกก็สามารถโหลดเพลงของกล้วยแสตมป์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ FM 97.80 MHz นะครับสถานีคนเมืองเกินด้วยนะครับ
ครับ
ที่ให้โอกาสผมมานั่งพูดกับแฟนเพลงตรงนี้ด้วยครับผมครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงานดาวน์โหลด
ครับกดไปได้นะครับดาวน์โหลดนี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับนั่งอยู่หน้าวิทยุตอนนี้นะครับกดไปที่ดอกจัน
1 2 3
123 7024 แล้วก็โทรออก
อย่าลืมครับโทรศัพท์ท่านต้องมีตังค์ด้วยแล้วกันนะ
ใช่นะครับผมครับ
ทุกระบบนะวันนี้ครับนะสมควรแก่เวลานะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะกับทีมงานคนเมืองเกินครับวันนี้
ครับผม ครับผม
ผมนะโกยงกับกุ้ยสแตมครับ
ครับ
สวัสดีทุกท่านคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ